มาบ่
โอ้ยเรื่องทั่วไปน่ะ
เอาเราอยากสิขอยืมเขาจังหน่อยนะครับเพื่อว่าเสียเขาไปสะกดรอยเท่าสัตว์จังหน่อยเนี่ย เอาลงไปแลนเลย ไปแลนน้ำหนารถไปรถเห็นห้อยตีนอยู่หมองไหนก็ไป แลนบ่ เดี๋ยวทางนี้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  มันเป็นจังสี่เนาะอ๋อ ว้าย ว้ายโอ้ยจ้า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 ว้ายเฮ้ยลูกแลนแม่อย่าล่นเด้อแมวเด้อแมวแวบเฮ้ยยังบ่ายกูละเด้อวันนี้เด้อเอ้าไม่หาแดงมึงไปก็มาบอกนายแล้ว เฮ้ยบอกเกี่ยวกับ
หมากันมา วาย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 
เรียนมันจะมันจะจวด
ตาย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 
ระวังมันสิจอง
ตาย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 
จองนะ
โอ้ย
เฮ้ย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 ไปเซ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  เซเอายังว่าเซโอ้เป็นยังไงล่ะ
โอ้เกือบตายไปบ่ละเฮา โอ้ความน้ำมาเห็นแก่ตัวแต่ว่า
ขอโทษนะครับขอโทษครับผม
ขอโทษ ขอโทษ ถีบจะเถื่อแล้วว่า
ไปแล้ว มานี่มานี่จับเลยเอาเป็นตัวประกันเลย
ตัวไป
โอ้ยมาตบหัวผมเป็นหยัง
ไปวันเดี๋ยวนี้
ปล่อยปล่อยแม่
แต่นี่เดี๋ยววะ
เรื่องหยังแล้วเอามานี่
ไปดึงออกไป
เอามาทั้งเด็กน้อย
ลากออกไปทุกคน
เอามานี่ ไปมาวะ
ตำรวจ
เงียบไม่เห็น
ทิ้งปืนลง
ได้ยินบ่ล่ะทีมปืนลงยิงหัวเด็กน้อยได้สิบอกให้
ทีมเม
ยิงบ่แม่สิตายให้เบิ่ง
แล้วบักฮานี่อีหยังกูจะดีหูเนี่ยน่ะ
จีน
บอกให้ทิ้งปืนลง
ทิมจะไม่ซื้อ
ออกมาจากรถ ทุกคน
ครับ
เร็วๆ
ครับครับ
พาเด็กน้อยมานี่
ลงมาเสียวลงมา
เอามาลงมาทุกคน
เพื่อความปลอดภัยของตัวประกัน
พาพวกเขาไปเป็นตัวประกัน
ออกมาออกมาออกมา
เร็ว
มาเลยลูกไปเลยมาให้หมดเลย
ร่วมกัน
ถ้าบ่อยากให้ผู้ใดเป็นอีหยังห้ามตามมาเด็ดขาดเห็นรถบ่หรือว่าเครื่องบินหรือตำรวจทหารห้ามผู้ใดบอกพวกมันสั่นตายเฮ้ยได้ยินไหม
ครับ
ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินอยู่หูบ่หนวกดอกห้าแดกไง
เตรียมอาหารเครื่องดื่ม ที่ช่วยพวกเขา หรือพวกเจ้านี่สิไปจากที่นี่ซะอย่างต่ำ10 ไมล์ถ้าตำรวจมานี่ พวกเจ้าต้องตายสุกคน จากนี้ไปอีก1 ไมล์ข้างหน้าทิมอาหารกับน้ำไว้น้ำ แล้วรีบไปซะ
ครับผมสิเฝ้าไปครับ
พวก
เอาละ ผมจะจัดการให้ครับ
ร่วมกันไปร่วมกันต้อนไปเลย
นี่ปล่อยเด็กน้อย
ไปร่วมกันเลยทุกคน
ไก่เด็กน้อยย่างป่วยแท้
เอาไปวงกลมวงกลม
ผมพ่อพวกโจรพวกนึงจับเด็กน้อยนักเรียนเป็นจำนวนหลาย เขาขออาหารครับให้อาหารถิ่นเป็นระยะห่างจากนี้1 ไมล์ครับผมสิกลับไปดูแลการ
ย่างไปพวกเจ้าอ่ะย่างลวงหน้า
เตรียมอาหารไว้ผมเลย
อีก2 ชั่วโมง นำไปหา สิไปฮอดจุดเก็บอาหารบุละ
แบบนี้สอนยากเว้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ปันไดมันจะขับเป็นปะ
เต้นดีจะบ่แม่นกบเลยนี่เนาะ เขาเอิ้นว่า
มันก็โลอยู่จังไปเว้ย
จะเจอเอ๋ย
ขับไปขับไป
โอ้ย
ไปไป ขับไปจังสั่นล่ะ มันจังถือรักแต่
โอ้ย
เอาล่ะพวกเขาสิตั้งเต็นท์พักแฮมลีรับมือเนี่ย เดี๋ยว
เอาบ่ได้ไปใส่
มื้อเช้าค่อยเดินทาง เตรียม
เฮาสิไปจังไหนอยู่จังไหนกินจังไหน
เอากะพักนี่ล่ะเตรียมเอาหลังคาออกเลย
โอ้มีประโยชน์วินนี่
เซ่ มานี่ไปไป
ฮะ
ไป
ยังไปบ่
ไป
ไปดินี่มองนั่งมองเกาเมบ มันสบายคือหมาเนาะ
เอาเราพวกเจ้าลุกขึ้นได้แล้วเดินทางกันได้แล้วทุกคนไปเลยไป
ไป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 
รีบไปเดิน
เร็ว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 ไปร่วมกัน
เร็ว
ไปเร็ว
โอ้ยฟ้าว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 
อย่าซ่า
ไป
ถือปืนนี่ถือปืนนี่เร็ว
เขาสิยิงเขาสิยิง
ออกไปเบิดเลย ไปเบิดหมู่บ้านเลย
โอ้ยขาแดงโอ้ย
เอาละพวกเจ้าทุกคนลุกกันได้ ไปเข้าเดินทางกันได้แล้ว ทุกคนไป
เดิน
ฟ้าวลูก
ไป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 ตัวประกันทั้งหมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
จังไรว่าแบบนี้
เด็กหน่อยอย่า
นี่อย่ามาแกล้งข่อยเด้อ
นะ
ไป
ไปไปไปอย่าต่อแตะอย่าตุกติก
ยัง
อย่าต้วมเตี้ยม
จะเห็นจะใส่กับเด็กน้อยเด้อ
โอ้ยว่าจังว่านะย่างไปรอดย่างไปรอด
ผู้ใหญ่ก็ถือสวน
เว้ากันดีๆก็ได้เฮ้ย
ย่างไปย่างไป
ไปเลยไปเลย
เว้าดีมันจะเป็นโจรดิ
ไป
ไปแม่ยังคุณแน่ใจว่ามาทางนี้บ่ครับ
เจ้าหน้าที่รายงานมาว่าเดินทางมาฮอดแล้ว10 กิโล
อ๋อขอโทษนะทุกคนครับเฮาสิรอจนกว่าอีหยังสิดีขึ้นกว่านี้ซะก่อนนะครับเนาะ
ทางไหนเขาสิมาครับ
ถ้าสิมาก็ต้องมาทางด้านนั่นแหละครับแล้วก็นี่ก็คงสิเดินทางมาได้ประมาณหาไม่แล้วล่ะครับเฮาต้องไปเบิ่งกันก่อน เอาถอยรถก่อนเร็วถอยไปก่อน
คือเงียบแท้เฮ็ดให้มันคึกคืนเนี่ยเป็นหยังสัว
โอ้ยอืดเบิดแล้ว
จังไดล่ะ
ย่านตายเลยติ
ย่านแห้งหลาย
ห้องเพลงบ่
เดี๋ยวสู้คนเดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลง
ห้อง
ห้องแห้งบ่
ร้องเพลงยังก็ได้ ลองไปเลย ไปลิ้นยาใจเลยเจอลองไป
ลองบ่ออกดอกครับผมย่าน ในขณะนี้เรากำลังบินอยู่เหนือหมู่บ้านปรากฏว่าว่างเปล่าไม่เห็นมีใครผู้คนหายไปไหนกันหมด กรุณารายงานด้วย มีประชาชนออกมาประมาณ 20-30 คนนับไม่ทันมันวินหัว โอ้คนออกมาเรื่อยๆแล้ว ออกมาเรื่อยๆแล้ว ทุกคนออกมาให้หมด ออกมาให้หมดทุกคน ออกมา อยู่ในบ้านอันตราย
งาไหม เอ้ยปัดเอาปัดตีหัว
ระวัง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  โอ้ย
กินมึงเอ้ย ข้าหมุดเนาะ เอา เข้าไปคือสา
แน่ใจบ่ว่ามาถึงทางเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเด้อ ผมกับสีหลงหลงคือกันนั่นแหละเดี๋ยว คิดว่ามาถึกแล้วล่ะครับ มาโลดมาโลดน้ำผมมาโลด ทั้งพี่ล่ะครับ บาทนี่ผมว่าผมหลงเด้อครับเด้อ
เอ้ย
ทางไหนอีกล่ะไปทางไหนอีก
เอามันขับเป็นมกก็ขับรถเดี๋ยวนี้โอ
เอาเป็นอยู่
้ยจะไป
ห้าบู
โอ้
ทางไหนวะ
ไปทั่ว
ยเนาะ
วนไปวนมาเนี่ยวิ่นหัวเว้ย
จ้ะเนาะ
ร้องไว้เรื่อยๆ
อย่าเศร้าเด้อเศร้าถูกปืน
นี่ตกลงสิไปทางไหนครับ
เขาต้องหาเส้นทางที่ดีกว่านี้เนาะ
ที่
บางเทื่อทางนี้อาจสิผิดก็ได้
เฮาหลงสิบ่ครับ
เอาละผมมาถอยหลังดีกว่า
งั้นมันกับแม่นเอาแล้วล่ะ หลงทางกับบ่ยอมรับเนาะ
พามายากเว้ยหมอนี่อู้